ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิง น้ำซี่ได้อพี่น้องเด้อ มาเบิงน้ำซี่ อยู่บ้านงิ้วครับนี่บ้านงิ้วตำบลท่งท่านี่ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง โอ้น้ำบกหลาย น้ำบกลงหลาย ช่วงน้ำขึ้น พี่แล้วพี่น้องน้ำอยู่พี่แล้วพี่ ช่วงพาพี่น้องมาเบิงตอนนั้น บัดนี้มาเบิงน้ำบก โอ้ยพุ่นน่ะน้ำอยู่เลิกๆพุ่น พุ่น น้ำบกลงหลาย ขันลงไปทางนี้แม่นลงไปทาง สะพานข้ามแม่น้ำซีทาสะแบงนี่พี่น้องลงไปนี่ครับนี่ ลงไปทาสะแบง นะครับถ้าขึ้นมาทางนี้พวกละขึ้นไปทาง อำเภอเชียงขวัญอำเภอจังหารขึ้นไปนี่แหละครับนี่ มองนี่มองอยู่นี่จุดพิกัดอยู่บ้านงิ้วครับ ตำบลท่งท่านี่ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เอามานี่พาพี่น้องมาเบิง น้ำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้ำเลียดหน่อยๆนึง นะครับปุ่นน้ำยุกโกนซี่ ยุกโกนน้ำซี่เลย เอาปุ่นละเบิ่งความงามของ แม่น้ำซี่อยู่แถว บ้านงิ้วเด้อพี่น้องบ้านงิ้วบ้านไผ่ครับ บ้านงิ้วใต้บ่เพิ่นเอิ้น บ้านงิ้ว บ้านไผ่ บ้านขวงนี่แหละครับลงไปนี่แหละครับนี่ พุ่นละลงไปสะพาน ทาสะแบงลงไปนี่แหละครับนี่ เบิ่งเพิ่นกัน ริมต่อฟังพี่น้องเพิ่นเอาหินมาใส่โอ้งาม นะครับเป็นตะแข็งแรงดี กันริมตะลิงพังไหม พาพี่น้อง มาเบิง น้ำซี่คือเก่าล่ะพี่น้อง เบิงช่วงนี้เป็นช่วงน้ำบกลงหลาย โอ้นพุ่นละพุ่น น้ำเหลือหน่อยๆนึง อยู่ในลำน้ำซี่ อันนี้เป็นท่าเรือเพิ่นครับนี่ ท่าเรือเพิ่นจอดไว้ นี่แหละอยู่แถวบ้านงิ้วนี่แหละ น้ำเหลือบ่หลายนี่พี่น้องนี่ เหลือหน่อยๆอยู่ในลำน้ำซีนี่ โอ้นขึ้นไปพุ่นก็ ขึ้นไปทางบ้านทวัดดินแดง บ้านหัวโนน บ้านหนองแกงวังเง่าขึ้นไปพุ่นแล้วครับพุ่น ขึ้นไปทางพุ่น เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้น บันไดขึ้น ต่อฟัง โอ้บ่แม่นนั่นดิพี่น้องเลิกขนาดนี้นี่ เลิกเป็นตะไน เห็นบ่ พุ่นบันได สูง โอ้ ย่างขึ้นมาซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว นี่แหละครับน้ำซี่ อยู่บ้านงิ้ว บ้านไผ่ ลงไปนี่ก็แม่นบ้านขวง ขวงน้อยขวงใหญ่ลงไปนี่แหละครับนี่ พาพี่น้องอัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่ 8 มกราคม 2565เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นะครับพาพี่น้อง มาเบิ่งน้ำซี่ น้ำเหลือหน่อยครับ น้ำเหลือบ่หลาย เหลือแต่อยู่ในโคนน้ำซี่ นะครับ กับพี่น้องกับมื้อนี้ฮ้อนแดดจักหน่อย พาพี่น้องฮ้อน พาพี่น้องเลาะเบิ่งน้ำซี่ครับนี่ แต่หลังจากน้ำลด ลงมาแล้ว อันนี้จุดพิกัดอยู่แถว บ้านงิ้วที่พี่น้องนี่ นี่แหละครับบ้านงิ้วใต้บ้านงิ้วบ้านไผ่ บ้านขวงนะครับอยู่แถวนี้ครับนี่ ช่วงน้ำขึ้นมาฮอดพี่ที่พี่น้องเห็นบ่ครับพี่ละ น้ำขึ้นมาเต็มพี่เลยพี่ครับนี่ ว่ามันหน่อยๆครับน้ำว่าหันครับนี่ โอ้แถวนี้น้ำ เป็นดินพังครับนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ้ง นะครับยางเบิ้ง แม่น้ำซี่ หลังจากน้ำลด ลงมาแล้วก็สิเป็นจังซี่แหละครับนี่ช่วงหนาแล้ง หนาแล้งเดือน มกรากุมภามีนาไปนี่มีแต่สิลดลงนี่ครับน้ำนี่ แม่น้ำซี่อยู่แถวบ้านงิ้ว มีอยู่ปีหนึ่งนะครับน้ำในนี่บ่มีเลยครับนี่ ช่วงปี2 ปีขึ้นหลังว่าหันล่ะ น้ำนี่บ่มีเลยเด้ครับนี่ เห็นแต่ดินหมดเลยในแม่น้ำนี่ในลำน้ำซีนี่ นะครับปีนี้จักสิเป็นจังได จังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้ำเดี๋ยวนี้กำลังลดลงอยู่ซุมื้อครับนี่ น้ำเหลือหน่อยแล้ว นะครับทึ่งพี่น้องเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าเนาะเฮ็ดหน้าปังก็มี สูบน้ำขึ้นไป แล้วก็เฮ็ดน้ำ ไว้อุปโภคบริโภคก็มีครับนี่เป็นใส่เฮ็ดประปาเอางานลงไป นะครับนี่ เอาน้ำเหลือบ่หลายครับอยู่น้ำซีครับเหลือหน่อยๆ เอาพาพี่น้องย่างเบิ่ง นะครับ นี่ครับมาย่างมาแถวนี้เย็นดีจังน้อยมันเป็นห่ม เอา ถ้าพี่น้องย่างลงมานี่กันนะ ย่างผ้าแดดมาฮ้อนแดด นี่แหละครับแม่น้ำซีครับนี่ วันที่8 มกราคม 2565เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นี่ครับเบื้องน้ำครับเหลือซ้ำนี่แหละครับ ในลำน้ำซีครับ มาตะลงไปพุ่นลงไปสะพานข้ามแม่น้ำซีท่าสะแบงเด้อพี่น้องเด้อลงไปหันครับนี่ เอาแต่ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ขึ้นไปพุ่นแล้วครับพุ่น ทางอำเภอเชียงขวัญ ทางอำเภอจังหารขึ้นไปนี่แหละครับ เอาพาพี่น้องเลาะเบื้องน้ำ แต่ละมือแต่ละเว้น นะครับ มองนี่เป็นเฮ็ดเป็น เพิ่นเอาหินมาใส่เป็นกันริมตะลิง นะครับริมตะลิงอยู่บ้านอยู่โอ้เฮ็ดงามดีพี่น้องแข็งแรงดีครับนี่ พูดละ มองพาพี่น้องเบิ่งอยู่บางหันแหละ นะครับ น้ำบกลงหลายแหละพี่น้องน้ำบกลงไปหลายเติบ นะครับ บกลงหลาย โอ้ฮ้อนแดดได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อันนี้มาอยู่ห่มจังน้อยไข่เนี่ย อยู่ห่มใหม่ห่มนี่เย็นดีดี นะครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนแดดฮ้อนแดดเป็นตะไน แดดเริ่มฮ้อนแล้ว สิแม่นใกล้สิหมด หน้าหนาวแล้วเฮาได้บ่นี่ฮ้อนไหมมื้อนี้ไหม ฮ้อนคัก นี่แหละครับน้ำซี เอาพี่น้องครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องแดงบึงพลาญชัย2เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใดนั่นค่อยติดตามใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับให้พี่น้อง FC สุขุสุคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยๆใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับบัดดีครับบัดดีครับ